สวัสดีครับ วันนี้ทาง channel ของเรานะครับ ได้นำเหรียญพระเกจิคณาจารย์นะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นำมาแยกแยะ แบ่งชี้จุดตำหนินะครับ วิธีการดูว่าดูยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจนะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงการแบ่งนะครับว่าบล็อกของเหรียญหลวงพ่อน้อมนะครับ วัดแพรกษาเขาดูกันตรงไหนนะครับ เอาแบบว่าไม่ต้องส่องนะก็รู้นะว่าเป็นบล็อกไหนนะครับ อ่าก็วันนี้ผมเอาทั้งสองบล็อกมาแยกเลยนะครับ ก็จะมีสองบล็อกนะครับ มีบล็อกเสือไม่มีหนวดนะ กับเสือมีหนวดนะครับ มีสองบล็อกนะ นี่ มีหนวดกับไม่มีหนวดนะ เราจะดูกันยังไงครับ อ่านี่นะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้ให้ดูก่อนเลย อันนี้ก็เป็นบล็อกเสือไม่มีหนวดนะครับ อันนี้ นี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำหน้าหลวงพ่อให้ดีๆนะครับ อันนี้บล็อกเสือไม่มีหนวดนะ นี่ อันนี้เป็นบล็อกเสือมีหนวด นี่เพื่อนๆ อย่างแรกเลยเราดูหน้าก่อนเลยนะสำหรับมือใหม่นะ ดูหน้าก่อน เหมือนกันไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะหน้าออกจะใหญ่ๆหน่อยนะ อันนี้จะหน้าออกเหมือนเล็กๆหน่อย นี่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือจุดแรกเลยนะ ที่เราแบบ ถ้าเจอเหรียญนะ หยิบมาเนี่ยไม่ต้องส่องเลยนะ รู้ว่ามีหนวดหรือไม่มีหนวดนะครับ อ่า แล้วเรามาดูด้านหลังนะ นี่ด้านหลัง อ่า เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหม นี่ เสือทั้งสองตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายนี่จะตัวเหมือนแบบอ้วนกว่านะ ทางขวานี่จะตัวจะรู้สึกว่าจะผอมๆลงไปหน่อยนะ ย่อมลงไปหน่อยนึง แล้วเพื่อนๆนะสังเกตตรงนี้เลยนะ แบบไม่ต้องส่องเลยนะ นี่ เพื่อนๆดูตรงนี้ดีนะ ตรงขาเสือเนี่ย สองขาเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะมีสระอูอยู่ตรงกลาง เป็นบล็อกเสือไม่มีหนวด เออ เราไม่ต้องมาส่องเลยนะ มีไม่มีไม่ต้องมาเพ่งเล็งตรงนี้เลยนะ แต่ดูแค่ตรงนี้ก็พอ มีสระอูอยู่ขั้นกลางนะ นี่ ส่วนอันนี้นะ มีหนวด เห็นไหม สระอูเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงกลางนี่นะ มันจะลงมาด้านล่างนี้ ดูง่ายๆเลย ถ้าแบบเราแบบสายตาไม่ดีนะ เราไม่ต้องไปเพ่งเล็งที่หนวดเลย เพราะมันดูมันจะเล็กมาก เราดูตรงนี้ก็พอ สระอูนะ นี่ เห็นนะ มันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยครับยังไม่เหมือนกันนะ แยกง่ายๆเลยนะ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นในสายนี้นะ มือใหม่เลยนะดูไม่ยาก อย่างแรกเลยดูหน้าก่อนเลย หน้าหลวงพ่อนี่จะไม่เหมือนกัน เออนี่นะไม่เหมือนกันเลย แตกต่างกันโดยชัดเจนนะ นี่อ่าแล้วมาดูด้านหลังทีนึงอ่าเพื่อความมั่นใจ เห็นไหมสระอูนะไม่เหมือนกันเลยตำแหน่งไม่เหมือนกันเลย แต่ออกปีเดียวกันนะปีสองหนึ่งนะครับเล่นหากันทั้งสองพิมพ์นะครับทั้งมีหนวดและไม่มีหนวดแต่ราคาก็จะต่างกัน นี่จะเล่น ไม่มีหนวดเนี่ยแพงกว่านะครับจะแพงกว่า ก็อยู่ที่ความสวยเหมือนกันนะถ้าเกิดถ้าเกิดแบบมีหนวดเนี่ยสวยนะสวยๆจมูกโด่งๆเนี่ยนะ ก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะแพงขึ้นไปอีกแล้วแต่ความสวยนะครับ ทั้งสองบล็อกเลยนะสองพิมพ์นี้ นี่นะครับก็ดูไม่ยากนะ สำหรับเหรียญเสือเผ่น หลวงพ่อน้อมวัดแพรกษาปีสองหนึ่งนะครับ นี่ก็แยกกันง่ายๆเลยวันนี้ก็ นำมาแบ่งปันนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเราก็ถือว่า เอามาแบ่งปันเหมือนกัน ถึงแม้จะเล็กน้อยถึงว่า ถึงแม้คนจะรู้แล้วแต่ต้องต้องมีบางท่านที่ยังไม่รู้นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็นำมาแบ่งปันกัน ให้รับชมฟรีๆไปเลยวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับกดแชร์นะเผื่อเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้เข้ามาสายนี้หรือเพิ่งเข้ามานะ ก็จะได้รับความรู้ไปด้วยนะถือว่าเป็นบุญนะเป็นทาน ที่ได้แชร์และกด ซับสไครบ์ติดตามผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมานะจะได้รู้ก่อนใครเลย เด้งก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะ แบ่งความรู้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าเอามาแบ่งปันใหม่นะครับ สวัสดีครับ